เซียนพันธุ์อมตะปะทะฮีโร่ทุกวันจันทร์และวันอังคาร
มี ฝ่าบาท ตอนนี้ทั้งเอรอสและอาเทนาไปถึงที่นั่นเรียบร้อยแล้วพะยะค่ะ ถ้าเกิดว่าคนคนนั้นไม่ใช่เฮนรี่จริง จะให้พวกเราเริ่มแผนการยึดดาวโลกเลยดีไหมพะยะค่ะ
เริ่มได้ทันทีเลย เจ้าไปบอกเทพทุกองค์ให้ทราบทั่วกันด้วยว่าให้เตรียมตัวสำหรับสงคราม ทำไมกันนะ ทำไมข้าถึงได้รู้สึกไม่ดียังไงไม่รู้
ฮะ
หลุมดำนั่นกำลังแตกออก
หน่อยแก ไอ้เจ้าพวกบ้า ทั้งแกและเฮนรี่ พวกแกมันขี้โกง ขี้โกงที่สุด อีแบบนี้ต้อง เผ่าพันธุ์ monster ของพวกเราจะต้องคงอยู่ตลอดไป แล้วเจอกันใหม่คราวหน้านะไอ้พวกบ้า หาอีกแล้วเหรอเนี่ย
ฮะ
ชัยโย
ชัยโย
เย้ฮูเลยฮูเลยฮูเลยศิษย์พี่นี่ท่านเป็นท่านปรมาจารย์จริงๆด้วยสินะ
ฮ่าฮ่าฮ่า จริง
ด้วยสินะ ท่านเนี่ยเจ้าเล่ห์จริงๆเลยนะท่านปรมาจารย์หลอกให้พวกเราเชื่อซะสนิทเลยว่าเป็นศิษย์พี่นะ
ในที่สุดการผจญภัยเล็กๆของยานเซินกับลูกศิษย์ก็ได้จบลง สมาคมฮีโร่ได้พบว่าสถานที่ที่เหล่ามอนสเตอร์เคยอาศัยอยู่นั้นคือที่ที่เหล่าสิ่งมีชีวิตระดับพระเจ้าเคยอาศัยอยู่ ในส่วนของไข่มอนสเตอร์นั้นได้ถูกเก็บรักษาอยู่ที่บ้านของยานเซิน นอกจากจะเป็นของประดับได้แล้วยังเป็นสมบัติที่มีไว้ให้เหล่าลูกหลานแห่งมอนสเตอร์ได้มากราบไหว้สักการะกัน แต่ความสงบสุขนั้นช่างแสนสั้น
งำงำงำ
นี่ไอคนเขียนบ้านี่แน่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 
อืมระบบค่ายกลป้องกันดาวเคราะห์ในจักรวาลงั้นเหรออ๋อจริงด้วยสิลืมเล่าถึงตัวละครผู้โชคร้ายทั้งสองคนนี้ไปเลย
เออ
ที่ไหนล่ะเนี่ย
โอ้ยกะโหลกแตกแล้วมั้ง
นี่เจ้าบ้ามัวแต่ยืนเหม่ออยู่ได้ยังไม่รีบคุกเข่าต่อหน้าท่านโอดินอีก
เออโอดินงั้นเหรอ อืมได้ข่าวว่าเจ้าเพิ่งจะไปโอลิมปัสมางั้นสินะ จงเล่ามาสิว่าสถานการณ์ที่ดาวโลกเป็นยังไงบ้าง
เรื่องทั้งหมดที่ข้าว่ามามันก็เป็นเช่นนี้แหละขอรับ <laughs> ท่านพ่อเท่าที่ฟังมาดูเหมือนเจ้านี่จะไม่ได้โกหกจริงๆหรือว่าคนคนนั้นจะไม่ใช่เจ้าเฮนรี่จริงๆนะพะยะค่ะ
อืม
นั่นสินะจะว่าไปแล้วนี่เวลาก็ล่วงเลยมานานมากแล้วเป็นไปได้ว่าเฮนรี่อาจจะตายไปแล้วก็ได้นะ ท่านพ่อถ้าเกิดว่าเป็นแบบนั้นจริงๆพวกเราจะร่วมมือกับเจ้าซุสนั่นดีไหมเพคะ
เหลวไหลข้าไม่มีทางยอมร่วมมือกับไอ้เทพวิปริตที่สวมผ้าอ้อมมามีโป๊กโกะเดินทงไปเทงมานั่นหรอกนะ ฝ่าบาทจะว่าไปแล้วถึงแม้จะไม่มีร่องรอยของเฮนรี่เลยก็ตามแต่เราก็ยังไม่แน่ใจว่าเจ้านั้นยังมีชีวิตอยู่หรือไม่หรือว่าพวกเราจะขอความร่วมมือจากไอ้พวกเทพแดนเหนือนั่นดีพะยะค่ะ
ไม่มีทางสลักต่อให้ข้าต้องตายข้าก็ไม่มีวันร่วมมือกับไอ้พวกชอบเอาขนนกมาทัดหูหรอกนะ ซึ่งในครั้งนี้นะ
มีเพียงผู้ชนะเท่านั้นที่จะได้เป็นผู้กุมชะตากรรมและปกครองทุกสิ่งบนโลกใบนั้นได้
ในขณะเดียวกัน ห้องผอ.โรงเรียนซิวเซียน ฮัลโหลฮัลโหล
เออท่านผอ.หยานเซิน <laughs> คือว่ากระผมผอ.จากสมาคมฮีโร่นะครับแบบว่าตอนนี้มีเรื่องที่ผมอยากจะคุยกับคุณสักกันหน่อยเป็นเรื่องเกี่ยวกับแผนการในการป้องกันกาแล็กซี่นะครับ <laughs> คือว่าตั้งแต่ที่ลูกศิษย์ของคุณเติบโตและเก่งกาจขึ้นระบบสุริยะของเราก็ไม่เคยปกติอีกเลยดังนั้นแล้วผมก็เลยอยากจะมาขอความร่วมมือจากคุณหยานเซินในการติดตั้งระบบป้องกันกาแล็กซี่แบบเวทมนต์นะครับ <laughs>
อ๋องั้นเหรอเข้าใจแล้วไว้ข้าจะจัดการให้เองแค่ค่ายกลป้องกันแค่นี้นะถือว่าง่ายมาก
ขอบคุณมากครับถ้างั้นก็คงไม่รบกวนคุณหยานเซินแล้วหรอกขอรับ <laughs> คุยกันทีไรต้องใช้ความดันทุกที
จะว่าไปแล้วเราเองก็อยู่ที่นี่มานานหลายร้อยปีแถมยังสร้างความวุ่นวายไปอีกมากมายเรื่องนี้สมควรเป็นเราที่ต้องรับผิดชอบอยู่แล้วแต่ว่าเรื่องการติดตั้งค่ายกลป้องกันนี่ถือได้ว่าง่ายซะยิ่งกว่าปอกกล้วยลองให้เสี่ยวลู่เป็นคนจัดการดีไหมนะ หรือว่าจะใช้เคล็ดวิชาปกปิดตัวตนไปเลย ฮึมแล้วถ้าเกิดว่าทำลายมันทิ้งไปเลยล่ะ อืมคงจะดีกว่าถ้าสร้างค่ายกลสำหรับพวกเขา ดีล่ะถ้าอย่างนั้นข้าคงต้องเตรียมของให้พร้อม ถนนย่านการค้า
โอ้โห สวยยิ่งกับนางฟ้านางสวรรค์
โอ้ยใจจะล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 ายละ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 ลาย
โอ้โห ยิ่งถอดแว่นยิ่งสวยเธอสวยทุกนาทีที่เคยสัมผัสโอ้โหเพลงโคตรเก่า
ไอ้พวกมนุษย์โลกไก่อ่อนทั้งหลายเอ้ย นี่เจ้าน่ะอย่าเอาแต่เที่ยวหว่านเสน่ห์ไปทั่วสิยะลืมไปแล้วหรือไงว่าพวกเรามาที่นี่เพื่อมาทำภารกิจสำคัญน่ะเอะอะไรกันข้ายังไม่ได้ทำอะไรสักกันหน่อยอย่ามาพูดจาใส่ร้ายข้าแบบนั้นนะอาเทนานี่เจ้าคิดว่าข้าตาบอดหรือไงน่ะ
ยิงไล่ปิ้วปิ้ว
งามหยดย้อยนี่ขอรับช่อดอกไม้จะเอากี่ดอกนะผมจัดให้เลยขอรับ
อโฟรไดเทพแห่งความรัก
ชิจะเล่นอะไรก็เชิญเลยข้าไม่รู้ไม่สนด้วยแล้วยายบ้าเอ้ย
อาเทนาเทพีแห่งปัญญาและสงคราม
นี่รอข้าก่อนสิอาเทนา ภารกิจในครั้งนี้น่ะมีสองเป้าหมายด้วยกัน ข้อแรกเลยก็คือ ตามหาหมอนี่ให้เจอ แล้วตรวจดูให้รู้ว่าหมอนี่คือเฮนรี่หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าใช่ พวกเราก็จะได้เริ่มดำเนินการแก้แค้น แต่ถ้าเกิดว่าไม่ เราจะเริ่มดำเนินการเปิดศึกกับโอดิน
นี่พวกเจ้าน่ะอยากได้รับความรักจากข้าใช่หรือเปล่าเตรียมตัวนะ
อืมแต่จากข้อมูลที่ได้รับมานั้นคนคนนี้มีผมดำยาวแถมยังสวมชุดผ้าคลุมยาวรุ่มร่ามอีกด้วย
ถ้าใครเก็บกระดูกนี้ได้ข้าจะยอมตอบตกลง
เอาเร่เข้ามาจ้าเร่เข้ามาพิเศษสุดๆไปเลยจ้าวันนี้ที่บาร์ของเราเปิดให้บริการเป็นวันแรกเพียงราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบแปดบาทสามารถดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ไม่อั้นไปเลยนะจ้า
หา จริงสิอาเทนาเมื่อกี้เธอ เอ๋ อ้าวทุกคนดื่ม
ไม่ไหวแล้วอ้วกอ้วก
มาหาว่าข้าเที่ยวหวานเสน่ห์แต่เจ้ากลับนั่งดื่มเหล้าเนี่ยนะ ชิก็ได้เจ้ามีวิธีของเจ้าข้าเองก็มีวิธีของข้าเหมือนกัน
ฮิฮิอย่างนี้ต้องหวานเสน่ห์ปิ้ว
โอ้โหสวยสวยจริงน้องสาว
นี่แหละวิธีการของฉันล่ะ เออฮะ ฮะ ได้ได้ยังไงกันทำไมกันลูกศรแห่งอีรอสถึงไม่ส่งผลกับคนคนนี้กัน หรือว่าคนคนนี้จะไม่ใช่มนุษย์โลก ไม่สิต่อให้ไม่ใช่มนุษย์โลกก็ตามแต่ก็ไม่มีใครที่สามารถต้านทานพลังของลูกศรแห่งอีรอสไปได้แน่ลูกศรนี่นะแม้แต่เหล่าทวยเทพเองก็ยังไม่อาจต้านทานพลังได้เลย อีไม่มีทางมันจะเป็นไปได้ยังไงมนุษย์โลกเนี่ยนะจะสามารถต้านทานพลังของข้าได้ไม่ยอมหรอกนะ ฮิตอนนี้ล่ะ อุ้ยตายวายเล่นอ้า อุ้ยเจ็บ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 
เออเออแม่นางเจ้าเป็นอะไรหรือเปล่า
ข้าไม่เป็นไรข้าแค่บาดเจ็บนิดหน่อยเท่านั้นน่ะ
ไปเลยพวกเรา ยิงเลย นี่เราไม่พลาดแน่
เฮ้อดูดูไปแล้วก็ไม่ได้เจ็บเท่าไหร่จริงๆล่ะนะลองลุกขึ้นเดินดูก่อนเถอะนะแม่นาง
หน่อยนี่เจ้าเป็นผู้ชายจริงๆหรือเปล่ายะแม้แต่คนโง่ที่สุดที่ข้าเคยรู้จักมายังรู้เลยว่าต้องช่วยข้าลุกขึ้นยืนนะ หน่อยหมอนี่ต้องเกิดมาบกพร่องเรื่องเซนส์แห่งความรักแน่
ได้เลย
ถ้าเกิดว่าไม้อ่อนไม่ได้ก็คงต้องเล่นไม้แข็งแล้วล่ะ
แม่ค้าข้าต้องการซื้อส้มกล้วยแอปเปิ้ลแล้วก็ผลไม้อีกสี่สิบหกชนิดขอเป็นสแกนจ่ายแบบ True Wallet นะ
ข้าคือเทพแห่งความรักไม่เคยมีใครที่รอดพ้นพลังของข้าไปได้ข้าไม่มีวัน ไม่มีวันเชื่อหรอกนะว่าจะมีสิ่งใดที่ไม่ตกหลุมรักได้นะฮ่าจ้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 า
อาชื่อหลบแบบดิจิตอลดิจิตอลไฮเทคดิจิตอลดิจิตอล
ย่า ฮ่า ช้าก่อน เจ้าช่วย บอกข้าทีได้ไหม ว่าเจ้าเป็นใคร ชื่ออะไรกัน
ข้ามีนามว่าหยานเซิน แล้วเจ้าล่ะแม่นาง
ข้าคือนักข่าวจากหนังสือพิมพ์ยามเช้า พอดีว่าข้าอยากจะสัมภาษณ์เจ้าสักหน่อยนะ คือว่าเจ้าเคยตกหลุมรักใครบ้างหรือเปล่าในชีวิตนี้นะ
ไม่เลย ข้าไม่ได้มองหญิงใดมาหลายพันปีแล้วล่ะ
ฮะ มีชีวิตมาหลายพันปี แต่กลับไม่มีความรักเลยเนี่ยนะ เดี๋ยวก่อนนะ นี่มนุษย์โลกมีอายุยืนยาวขนาดนี้ได้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน นี่หมอนี่เราข้าเล่นหรือเปล่าเนี่ย แล้วแล้วตลอดหลายปีที่ผ่านมานี่เจ้าไม่รู้สึกเหงาอยากจะมีแฟนบ้างเลยหรือไงนะ
ไม่เลยล่ะ ผู้หญิงน่ะน่ารำคาญจะตาย โบราณว่ามีนารีอยู่ข้างกาย พวกนางมีแต่จะทำลายเวลาอันรื่นรม
เฮ้ย งั้นถ้าอย่างนั้นแล้ว ตอนนี้เจ้ากำลังสนใจอะไรอยู่กันล่ะ
ตอนนี้เน่ะเหรอ ตอนนี้น่ะข้ากำลังเตรียมสร้างค่ายกลที่สมาคมฮีโร่มอบหมายให้กับข้าอยู่นะ เห็นว่าน่าจะเป็นค่ายกลที่มีเอาไว้เพื่อป้องกันและกำจัดสิ่งมีชีวิตระดับเทพอะไรสักอย่างเนี่ยล่ะนะ
เฮ้ย